ปะปะมื้อนี้ เอา
ใส่
มายามพ่อลุงละร้านธีระการยางอยู่ชลบุรีเออพอดีเพิ่นมี
ที่ละการยางชลบุรี เอามื้อนี้เขาเขามาชลบุรีตัวนี้
มาชลบุรีฮะมามาสอดยามมื้อเช้านี่
โอ้ยนอนขึ้นนอนขึ้นบ่หัวเมียเนาะ
อ่า นอนขึ้น นอนขึ้นอยู่ปั๊มปั๊มน้ำมันไปไปไปวัดดีพ่อลุงพอดีก็ลูกค้าเพิ่นมาพอดีแต่เช้า อ่า เป็นไผล่ะเออ
ได้ละรายงานตัวเนี้ย
<laughs> มื้อนี้ อยู่ศรีราชา อยู่ศรีราชาอยู่บ้านบึงตำบลบึง อ่าพาหมอแคนบุ๊คแอวกวน
หมดได้ขอนแก่นมาชลบุรี
เออ มาสอดเช้า มาสอดเช้า อยู่พี่
พอแล้ว
อันนี้พอลุงลุงน้องบุ๊ก หมอแคนบุ๊คแอวกวนครับนี่ มาเยี่ยมยามร้าน
ไม่ได้มาโดนหรอ
บ่ได้
ร้านลืมเบิด
ลงลงทางเอายังสั่นกับเป้าแค้นให้
ลงทาง
ลุงฟังแหน่ล่ะเออ บ่ได้พ่อนากันโดนเนาะ
ว่าได้
แต่กี้ก็
อ่านไปแล้ว
เป็นเด็กน้อยก็มานอนอยู่นี่ล่ะ จื้อได้บ่บุหมอแคนบุ๊ก จำได้บ่บุ อืม เอาไปเป้าให้เป้าเป้าให้ลุงฟังอยู่ไกลๆนะเออ
ขัดยางเว้ยเรียกขันละ
<laughs> เอาขันมานำบ่ มีมี
นี่มันต้องมีอะไรแล้ว
เออมีมีมี อ่ะฮะตอนมามาได้แต่ว่าก่อนตอนกลับนี่บ่มีบ่มี
นั่นเด้นั่นเด้กัน
น้ำมูกน้ำมันบ่มี
มา มามามาเลยพี่เดี๋ยวแต่ว่ากับนี่ต้องต้องต้องเอาดีใส่เด้
เออต้องใส่อาวุธ อ่ะ เดี๋ยวพาไปตลาดวรจิตวรจิตต่ออ๋อ เอาอันย้อนใส่แหน่พ่อลุงอะ ย้อนใส่แหน่ <laughs>
บ่มีเงินแล้ว
หากินน้ำพี่น้ำนองนี่แหละ <laughs> เอ้ยขอบคุณครับเออ
ใช้แว่นตา
ใส่แว่นตาเอาวันนี้คือไปอะใส่แว่นตา
ไปไปป้าไปตลาด
เอาเอาไปตลาดวลีกิจไปไปต่อเฮา
ไปไป
ได้ติดเพิงกวนแหกมันเฮาไปคลิปนี้จบก่อนนะครับไปต่อกันที่ตลาด
ตาไป ไปต่อไปต่อตลาดไปไปเฮา
ต่อต่อจากตลาดไอ้วรจิตครับ
ต่อตลาดไปกินน้ำได้ห้องพอดี
ครับคลิปนี้
เอา
คลิปนี้
ก็ดีกันล่ะพี่ล่ะน้องพบปะกันอยู่ตลาดตัวพี่น้อง
เออ
เดี๋ยวพบปะกันอยู่ตลาดวรกิจเอาได้ไปหม่องนึงบัดนี้ลาพี่ลาน้องสำเนียงซะก่อนบัดนี้ลาพี่ลาน้องสวัสดีครับ
อ่า อ่า